สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ข้อยพามาเลาะป่า หมากม่วงพี่น้อง ดกคักดกแน่ เฮ้ย ไว้ถ่ากินบัดสุก กินสุกแซ่บหมากม่วงอันนี้ กินดิบนี่ส้มแฮงบ่ไหว ดกๆ พี่น้องเอ้ย ของย่านี่ ไปเบิ่งต้นเทิงกันอีก ดกขนาด เบิ่งพี่น้อง ต้นหมากม่วง มีสองต้นเด้นี่ หมากม่วงกระซ้อแน่กับหมากม่วงไข่ ต้นใหญ่บ่ หลายปีแล้วเด้นี่ ดกขนาด ไปพาไปเบิ่งใกล้ๆ หั่น ดกบ่พี่น้อง อันนี้หมากม่วงไข่เนาะ ฝั่งนี้ ม่วงไข่ มันสุกมันก็แซ่บขนาดม่วงอันนี้ ม่วงไข่ สุกแล้วบ่นี่ เหลืองๆ นี่ สุกแล้ว ว้าว สุกแล้วพี่น้อง ม่วงมันเริ่มสุกแล้วตัวนี้ แซ่บพี่น้อง ดกๆ พี้ ฝั่งม่วงกระซ้อ <coughs> มะม่วงที่เฮายัดโบกกันเด้พี่น้อง เอาเข้ายัดใส่ทางในมันน่ะ เห็นอยู่บ่ ดกบ่พี่น้อง ม่วงกระซ้อนี่ ส่ำสิกิน จุกเต็มต้น ต้นใหญ่ขนาด มันบ่ทันได้สุก นี่ ดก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 พี่น้อง มันสุกแล้วบ่นี่ มันหล่นแล้วนี่ มันบ่ทันได้สุก ไปเบิ่งต้นหากระดกพี่น้อง เบิ่ง นี่ ดกบ่ อุ้ยพี่น้อง มะม่วง มันหล่นเองบ่นี่ หรือมัน ว้าย มะม่วงมันหล่นเอง ม่วงกะซอสุกแล้วพี่น้อง เก็บ เก็บ นี่ สุกแล้วนี่ นี่ อ้าย ลาบปากพี่น้องเอ้ย มะม่วงสุก นี่ มันสุกแล้วอันนี้นะ มื้ออื่นสิตื่นแต่เช้าก่อนนะ สิมาเก็บมะม่วงก่อน นี่เนาะพี่น้อง กะยาเด้นี่ นั่น มะม่วงต้นพี่น้อง นี่มะม่วงซอตัวนี้ กระถินก็มีนี่ นี่ มะม่วงกะซอ ม่วงต้นสลับกันนะ มันต้นมันใกล้กัน นี่มะม่วงต้นตัวนี้ มันบ่หน่วยใหญ่ ไปสิไปเก็บต้นน่ะพี่น้อง ข้อยว่าจะไปเก็บต้นนั่นแหละ เนี่ยมาเห็นมะม่วงซอสุกหลาย นี่ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ เกือบได้ 10 หน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งล่ะ ต้นนี้มะม่วงกะซอนี่ เก็บต้นนี้บัดนี้ เอ้ย ต้นนี้ก็ดกขนาดพี่น้องเอ้ย ดกแฮงๆ ดีแล้ว แต่เก่ามะม่วงนี่ โอ้ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ แต่ว่าบัดนี้มันหน่วยน้อยแล้ว เพราะว่ามันอันนั้นเด้ มันดกแฮงพี่น้อง นี่ได้หน่วยน้อย มันดกแฮง มันก็เลยหน่วยน้อย โอ้ งัวมานี่ลาบปากเพิ่นเด้นี่ งัวมันบ่มาซื่อนี่ นี่ พี่น้อง นี่ นี่ น่ะ ม่วงหล่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปุปุปิปิอยู่ มาเก็บมะม่วงก็สิหายกันบ่เฮ้ย เนาะ หรือว่างัวมันกินจนบ่อยากแล้วบ่จักวะ ข่อยมาตามหลังงัวบ่จักวะ หึ อยู่ในป่านี่ค่ะ เห็ดออกพร้อมได้พี่น้อง มันหัก เห็ดบ่ทันละออก มันทันละฮอดยามมัน นี่เก่า แล่นเก็บบักม่วงกันแล้ว ตำหน้าตำหลัง เก็บบักม่วงพี่น้องเอ้ย ตะกี้ งัวมันกินจนบ่อยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะว่า นี่หน่วยหนึ่งนี่ นี่ นี่ นี่หน่วยหนึ่งนี่ นี่ อีตาตีดบ่อยู่ก็ได้กินคือกันแหละพี่น้อง มะม่วง เพราะว่าเฮามาหาเก็บเอง ก็มานี่นั่น นี่ งามเบิดหน่วยนี่พี่น้อง งามงามงามหน่วยนี่ จบแฮง นี่ สะออนเด้ จั่งได้มาปลูกอยู่เถียงเด้ ปลูกอยู่เฮือนเด้ นี่ข้อยแนมมาข้อยเห็นหน่วยหนึ่งนั่น เห็นในป่านี่ นั่น เห็นบ่ เห็นแล้วบ่ นี่ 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 ป้าด ได้หลายเลยพี่น้อง ได้หลาย มะม่วงกระซ้อสุก นี่ นี่ โอ้ย สิมายัดโบกินพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ข้าวก็มี ข้อยถือข้าวมาพร้อม ข้าวอยู่ทางล่าง บ่ตายแล้ว ไป ไป เมือได้กินแล้ว ขอบใจเด้อพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ ที่คอมเมนต์ แล้วกะที่ติดตาม ที่เบิ่ง ที่ชมเนาะ ม่วงซ้อพี่น้อง นี่ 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 ไป เมือ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี